สวัสดีจ้า วันนี้หน่อยจะพาเพื่อนๆมาดูน้องวัวที่พร้อมที่จะแจ้งขายนะคะ วันนี้เดี๋ยวหน่อยจะพาเพื่อนๆไปชมกันนะคะ ว่าที่ฟาร์มหน่อยมีกี่ตัวนะคะ แล้วตัวลักษณะยังไงที่หน่อยบอกว่าพร้อมขายนะคะ พร้อมแจ้งขายให้ทางสหกรณ์นะคะ เดี๋ยวไปชมกันนะคะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวไปดูตัวแรกนะคะ นะคะ ตัวแรกนะคะนี่นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ตอนซื้อมาสองหมื่นนะคะ เป็นวัวที่โครงสร้างไม่ค่อยใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ เป็นวัวประมาณพันกลางๆนะคะ ลูกของวัวแม่พันประมาณขนาดกลางนะคะ ไม่ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าอ้วนมากเลยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวให้ดูนะคะขยับขยับขยับหน่อยขยับหน่อย ดูก้นนะคะเพื่อนๆ เชฟบะมากเลยนะคะ นางเชฟบะมากเลยนะคะ มาย้อนแสงนะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคาสองหมื่นนะคะ น้ำหนักได้เกือบเกือบหกร้อยนะคะ ถ้าไม่ถึงก็สักนิดนะคะตัวนี้ แต่ก็สมราคานะคะ หน่อยซื้อมาแค่สองหมื่นนะคะ ตัวนี้ ได้เท่าไหร่ก็เอานะคะ อ้วนนะคะ ก้นเป็นก้นนะคะ เชฟบะมากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะคะ เดี๋ยวให้ดูอีกภาพหนึ่งนะคะ ข้างหน้านะคะ หน้าคอกนะคะ ตัวนี้ ตัวเดิมนะคะ ตัวสองตัวราคาสองหมื่นนะคะ แต่นางกินอาหารเก่งมากเลยนะคะ เพื่อนๆตัวนี้ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะแจ้งขายได้แล้วนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวหน่อยพาไปดูตัวต่อดูตัวต่อไปนะคะ ส่วนมากน้องวัวที่คอกหน่อยจะซื้อมาในราคาสามหมื่นนิดๆนะคะ แต่ไม่ให้เกินสี่หมื่นนะคะ โครงสร้างก็เลยจะอยู่ประมาณมาตรฐานนะคะ ไม่ใช่ว่าเล็กไปใหญ่ไปนะคะ ก็คือขึ้นอยู่กับราคาที่เราซื้อเข้ามาด้วยนะคะ ตัวที่สองนะคะ คือตัวนี้นะคะ ตัวนี้ซื้อมาในราคาสามหมื่นห้าพันนะคะ ตัวนี้นะคะ เดือนตุลานะคะ ได้ถึงปีแล้วนะคะ ตัวนี้ก็พร้อมที่จะแจ้งขายได้แล้วนะคะอ้วนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ นี่ก็คือจะถ่ายให้ดูเฉพาะตัวที่พร้อมขายนะคะ หน้าอกใหญ่มากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะหน้าอกข้างหน้า ในการคัดโคเข้าก็ซื้อหน้าอกใหญ่ๆนะคะเนี่ยค่ะ หน้าอกน้องวัวตัวนี้ใหญ่มากค่ะ ตัวนี้ได้นะคะประมาณ หกร้อยกว่าได้อยู่นะคะ นะ เดี๋ยวจะให้ดูอีกนะคะตัวที่พร้อมขายนะคะ ตัวต่อไปก็คือตัวนี้นะคะตัวนี้มีชื่อว่าคุณกาละแมนะคะ เพื่อนๆขาดูท้องคุณกาละแมนะคะ ตัวนี้ก็เป็นวัวออกวัวกลางๆนะคะไม่ถือกับว่าไซส์ใหญ่สักเท่าไหร่นะคะเพราะว่าส่วนมากวัวในคอกหน่อยจะซื้อในราคาไม่เกินสี่หมื่นนะคะสามหมื่นขึ้นนะคะแต่ไม่เกินสี่หมื่นนะคะโครงสร้างก็เลยอยู่ในระดับกลางๆนะคะไม่ใช่ว่าไซส์ใหญ่มากนะคะ แต่ก็โอเคนะคะอยู่ในระยะราคานี้ ได้นะคะพออยู่ได้นะคะ แต่ถ้าราคาแพงกว่านี้ ต้นทุนในการลงทุนของเราก็สูงขึ้นนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวนี้นะคะ อ้วนมากเลยนะคะก้นตัวนี้เดี๋ยวเราจะให้ดูข้างหลังนะคะ ไม่ยอมให้ถ่ายข้างหลังเลยค่ะเพื่อนๆเดินมาข้างหลังก็หันหน้ามาหาเรานะคะ เนี่ยค่ะอ้วนมากเลยค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะคะดูอีกสักตัวนะคะ มาดูตัวนี้บ้างนะคะคอกอีกคอกหนึ่งนะคะ เดี๋ยวน้องหน่อยเดี๋ยวหน่อยจะให้ดูข้างหลังนะคะ ตัวนี้ก็อ้วนนะคะใช้ได้แล้วนะคะผ่านแล้วนะคะตัวนี้ก็สามารถแจ้งขายให้ทางสหกรณ์ได้นะคะดูโคนหางนะคะ โคนหางใหญ่มากเลยนะคะ เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปนะคะ ตัวนี้ก็อ้วนนะคะเพื่อนๆตัวนี้ก็พร้อมที่จะแจ้งขายได้แล้วนะคะ ถือว่าใช้ได้นะคะ ก็มี ประมาณนี้นะคะที่บ้านนะคะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็แจ้งขายนะคะเพราะราคาอย่างที่หน่อยพูดนะคะ หน่อยก็ ซื้อวัวไม่ใช่ราคาค่อนข้างแพงเหมือนฟาร์มอื่นเขานะคะบางฟาร์มเขาซื้อในราคา ตัวละห้าหมื่นนะคะเพื่อนๆหน่อยไม่เคยซื้อนะคะเพราะว่าในการลงทุนในการซื้อราคาห้าหมื่นนะคะ กับเราเคยมาดูเปรียบเทียบกันหลายฟาร์มแล้วนะคะคือกำไรอะไรมันก็ไม่ค่อยได้ต่างกันนะคะเราก็ได้ส่วนกำไรก็เท่าๆกันนะคะแต่การลงทุนของเขาเสี่ยงมากกว่านะคะ คือเขาลงทุนในการซื้อมาในราคาที่สูงกว่าเราเยอะค่ะ เดี๋ยวไปดูอีกตัวนะคะ ตัวนี้เป็นวัวแม่พันธุ์นะคะ ดูโคนหางนะคะเพื่อนๆ โคนหางใหญ่มากนะคะ ตัวนี้ก็อ้วนเต็มที่นะคะ ตัวนี้ ดูข้างๆนะคะ ตัวนี้เป็นวัวตัวเมียนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้เจ้าหน้าที่สหกรณ์ออกมาเห็นแล้วนะคะ เขาบอกว่าผ่านนะคะ เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะได้ไปนะคะ ที่ฟาร์มหน่อยก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ ไม่ใช่ว่าจะไซส์ใหญ่นะคะ แต่ก็ไซส์อยู่ในประมาณมาตรฐานปานกลางนะคะ เพราะราคาที่หน่อยซื้อเข้ามาหน่อยก็ไม่ได้ซื้อในค่อนข้างที่จะแพงนะคะ ให้อยู่ในราคา สามหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนะคะ อยู่อยู่แค่นี้จริงๆนะคะ ไม่ให้ถึง ห้าหมื่น นะคะ เพราะ หลายท่านที่เคยซื้อเลี้ยงแล้ว ห้าหมื่น นะคะ เวลามาขายแล้วมาเปรียบเทียบกันราคากำไรที่เหลือสุทธินะคะ ก็ไม่ต่างกับจากราคาที่หน่อยซื้อมาเลี้ยงนะคะ หน่อยก็เลยคิดว่ามันน่าจะเป็นความเสี่ยงมาก การลงทุนก็เสี่ยงขึ้นนะคะ เพิ่มขึ้นอีกตั้ง หนึ่งหมื่น นะคะเพื่อนๆ แต่ปกติในการเลี้ยงโคของเรา มันก็เป็นการเปอร์เซ็นต์ที่จะเสี่ยงน้อยมากนะคะ ในการที่มันจะตายหรือยังไงนะคะ ค่ะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามารับชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีสาระดีๆให้ดูอีกนะคะ บ๊ายบายค่ะ